สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็อยู่ที่อำเภอกันทรารมครับบ้านหนองไห้ครับ ตำบล ยี่ปาดครับ วันนี้เวทีปะทะรถแห่ครับ รถแห่กับแห่บ่ายโมงครับ เวทีเล่นสามทุ่มนะครับวันนี้ทำการจูนระบบใหม่นะครับ โดยอาจารย์จูนครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จูนวันนี้จูนระบบใหม่
ทำว่า เสียงเบียดมันต้องใสกว่านี้อีกนะครับ
ตัวนี้ให้ตัวนี้กลางตัวนี้
แม่บอก
เออโอ้ยเจ้าจูนพิษบ่ยนี่
เบิ่งเพียนเบิ่งเพียนครับ
โอ้ย
อ้าว
ก็สายพิษด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมไม่ครับ
โอ้เสื้อมันในบ่น้อครับนี่ผู้ใดที่จ้างไปจูน ครับ นี่ครับรับประกันครับดังดีแน่นอนครับเมื่อนี้ อาจารย์จูนฮะ ไม่กระทานเบิดบาน
เอาสายอยู่สายใหม่นะ
โอ้ ฮะ
อยู่สายใหม่นะมัน
สายไหม ไม่ทานเบิดครับ ทำการเซ็ตระบบนะครับเพราะว่ารถเฮีย บ่ได้รับงานโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาสายไม้ไปให้เพิ่นก่อนครับ ครับ แรบแรบ ครับขอบคุณครับ โอ้ อ้วน มีแต่ผู้สาวเลยครับพี่น้อง สายไหมอยู่ไหนเนาะ เอาสายไหมไม่เนี่ยเสียหนึ่งหัวหน้า สายไหมไม่เนี่ยเสียหนึ่งไว้ไว้ สายไหมสายไหม เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เวทีเฮาก็กำลังตั้งนะครับ จานคอนไว้เฮาก็กำลังกินข้าวครับ จานคอนไว้เฮากำลังกินข้าว
แซ่บบ่ลูกพี่แซ่บบ่ มาครับกินข้าวครับโอ้ยตำบักหุ่งใส่หมองเข่าแซ่บเด้
โอ้ตำบักหุ่งอิหยัง
ตำบักหุ่งใส่หมองเข่า
โอ
แซ่บ้แซ่บครับ
นี่ครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีแมงโก้มิวสิกครับคือมาตะเวนครับเวทีพระท่านเหลียวอยู่ โอ้ยานมาดิอย่างนี่ครับคุณแม่เจ้าภาพ คุณแม่เจ้าภาพครับโอ้คุณแม่เจ้าภาพ อ่ะจังน้อยพร้อมทำการ คุณแม่เจ้าภาพขอน้ำแข็งกับน้ำเย็นเทั้งรถเฮียนะเด้อคุณแม่เจ้าภาพ ตำบักหุ่งคือบ่มีบักหุ่ง ครับ เอาเดี๋ยวทำการซาวเช็คก่อนครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีเพิ่นแล้วแล้วครับนี่นำทีมโดยครูวิสิต โอ้อาจารย์โจรคือเฮ็ดโหดแท้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ โอ้ยจังเป็นผู้งามผู้งามคักผู้งามเนี่ยพุ่น โอ้อาจารย์จูน อ้าว โอ้ อาจารย์อาจารย์อ้วนก็มาเมื่อนี่สามสั้นครับอาจารย์แบน โอ้ เป็นไงดังดีป่ะ
อีกครั้งครับอาจารย์เพิ่นว่าแล้วไม่ได้บ่ได้ครับเพิ่นว่าอีกจักสองนาที ครับครับครับผม ตอนนี้อาจารย์กนตรีแมงโก้ก็มาถึงแล้วครับ มาเร่งครับมาเร่งมาเร่งแล้ว
<laughs> มาเร่งแล้ว
That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe were better songwriters. I don't know, better lyricists, better vocals. I can't say that, but I do know this.